สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
เรียนร้องสองครั้งใช่ไหมครับก็ได้เจอกับครูโจ้แล้วก็ครูเบนซ์ครูเบนซ์นี่ก็คือแพนเคยเจอมาก่อนแล้วก็เลยแบบจะมีความที่แบบสนิทกันแล้วก็แบบเพื่อนๆในวงเนี่ยก็คือได้รู้จักกับครูทั้งสองคนมาก่อนอยู่แล้วด้วย ก็เลยแบบมีการเรียนที่แบบสนุกไปด้วยเฮฮาไปด้วยใส่สาระไปด้วยทำให้แบบการเรียนแบบในห้องแบบไม่เครียดครับมีความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาบ่ายจะเข้าถอนหายใจ3 4เก็บลมไปให้เต็มตัวได้ออกพุงยุบกดไว้3 4เข้า เข้า เข้า โอเค
ครูโจ้ไม่ยุบเลยครับ
นี่คือเก็บลมไว้ตลอดไงก็บอกแล้วว่าถ้าจะร้องเพลงให้เพราะต้องเก็บลมได้ต้องหุ่นประมาณครูอย่างนี้ อ่ะเก็บลมเข้าไปแล้วก็ ออกมานะ จับเวลากดท้อง3 4 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยเรื่องการร้องนะครับเป็นคนที่แบบเสียงต่ำอยู่แล้ว ต้องไปพัฒนาดันเสียงขึ้น แล้วก็ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าปกติเป็นคนที่แบบเสียงต่ำและเสียงแหบๆหน่อยๆครับก็เลยแบบต้องรักษาสุขภาพเสียงให้มากขึ้นครับแล้วก็ยังไม่หมดครับยังมีฟังให้มากขึ้นด้วยสำหรับเรื่องการฟังนี่แบบจะโดนทั้งการเต้นแล้วก็การร้องนะครับเพราะว่าต้องฟังให้มากขึ้นจะได้จับจังหวะของเพลงได้ แล้วก็เราจะได้แบบร้องเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
เช้าที่ไร อยากหลับตา ไม่ต้องการตื่นขึ้นมาเจอใครได้ไหม คิดอะไรไม่ไหว ได้แต่คิดถึงเธอฝืนหายใจ แต่ละครั้ง เหมือนมันยังเจ็บตรงนี้ที่เดิมซ้ำๆและมันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ที่เธอหายไป
ก็วันนี้ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังเป็นการวอร์มแล้วก็มีใหม่ๆก็คือว่าต่อเพลงใหม่แล้วก็มีการเน้นแก้คนที่ ร้องเสียงเพี้ยนยังไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็เริ่มให้ลง น้ำหนักเสียง dynamic นะครับแล้วก็เริ่มให้ร้องกับคาราโอเกะเริ่มให้ยืนร้องเป็นเรื่องเป็นราวบ้างแล้วครับ
รู้ว่าเธอยังรออยู่ไหม รู้แค่เพียงว่าใจยังรอแค่เธอตรงนี้แม้เวลาในความเป็นจริงจะผ่านเป็นปีแต่ใจยังอยู่ที่เดิมเมื่อเธอคือวันเวลาที่หายและอะไรอะไรมันดูว่างเปล่าเหลือเกินกลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมกลับมาเติมลมหายใจให้กับฉัน
น้องแพนเนี่ยคือเสียงเพี้ยนไอการเสียงเพี้ยนนี่เราต้องเอ็กซ์ไซส์บ่อยต้องแก้โน้ตกันบ่อยแต่ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแต่ก่อนน้องแพนจะร้องแข็งเป๊กเลยไม่มีอารมณ์ไม่มี dynamic แล้วก็เสียงก็เพี้ยนแต่คราวนี้ก็เริ่ม soft ลงแล้วก็เสียงเพี้ยนดีขึ้น อ้าปากหายใจเข้าแล้วถอนหายใจ3 4ลองนับไปเสียงกลมเพราะ1 ถึง 10 1 2 3 3 4
1 2
ช้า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 3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ที่ช้าช้า3 4
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดีจ้ะ เอาเสียงนี้
อีก
เดี๋ยวยักษ์สระอา เข้าใหม่3 4
อย่า
ตัวแรกเบาสุดนะ3 4
อย่า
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 เพราะประโยคแรกให้เพราะที่สุด3 4
อีกนิด ก็คงจะได้ใจเธอ บอกใจ ฉันไว้เสมอต้องทำได้ด้วยรักที่มีจะพาฉันไปถึงเธอใช่ไหม
นิ่งๆ
ใช่ไหม เธอ
ใช่ไหมเพี้ยนสามสี่
ใช่ไหม
สามสี่
เธอใช่ไหมครับ
ถึง
ถึงเธอใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมสาม
ใช่ไหมเธอ อยู่ไหน ไหนกันที่ฉัน ทุ่มเท เนิ่นนาน เธอยังลังเล เหมือนเดิมยิ่งเข้าหา เท่าไร ยิ่งเดิน ยิ่งถอยห่างที่วางตรงกลาง แอบหวั่นไหวให้ใคร
ก็ เทียบจากครั้งที่แล้วนะฮะก็แน่นอนดีขึ้น 3 ครั้งนี่เห็นผลแล้วเพราะน้องแพนนี่ร้อง soft ลงน้องแพนคือเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเหมือนกับที่เขาพูดนั่นแหละฮะจากคนที่เคยร้องแข็งๆร้องเพี้ยนๆก็ร้อง soft ลงและร้องเพราะขึ้นแล้วก็หายเพี้ยนขึ้น
ไกลเธอที่ไรยิ่งไกลเท่านั้นเลือนลางห่างไปทุกที ยิ่งฉันรักเธอมาเท่าไร ยิ่งไม่เห็นไม่เจอปลายทาง ทุ่มเทยิ่งช้ำยิ่งทำยิ่งแพ้อ่อนแอลงไปอย่างนี้หรือวันที่รอนั้นมันไม่มีจากวันพรุ่งนี้ จบเพียงเท่านี้แบบนี้จะดีไหมเธอ
ไม่ลงหน่อยไม่ลงหน่อยอย่าเหินอย่าเหิน
เธอ
หรือวันที่รอสาม
หรือวันที่รอ นั้นมันไม่มีจากวันพรุ่งนี้ จบเพียงเท่านี้แบบนี้จะดีไหมเธอ
ดีขึ้นดีขึ้น แต่วันนี้เพิ่มจิตวิญญาณของนักร้องเข้าไปบอกว่าเนี่ยให้ไปเลย3เพลงให้กันบ้านไปเลย 3-4 เพลงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงบางเพลงนี่เป็นเพลงที่แบบว่าถ้าคุณร้องเพลงนี้ไม่ได้นี่คือเพลงที่ง่ายที่สุดอย่างต่ำที่สุดของนักร้อง RS ที่จะเข้ามาถ้าคุณยังร้องเพลงนี้ไม่ได้คุณลืมไปเลยที่จะเป็นนักร้อง RS เพราะฉะนั้นเราให้พัฒนาการอย่างต่ำไปแล้วเพราะฉะนั้นน้องต้องไปทำกันบ้านแล้วคราวนี้ก็คือดูแล้วว่ามีกันบ้านแล้วนะ3เพลงไปจัดการมาให้เรียบร้อยและคิดว่าต้องดีขึ้นแน่ๆครับตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้เราเพิ่มจิตวิญญาณของการเป็นนักร้องคือคุณต้องไปซ้อมเองคุณต้องไปต่อเพลงเองคุณต้องจำเนื้อเองนั่นแหละฮะคือจะเอาจิตวิญญาณใส่เข้าไปในตัวเขาครับ
อยากให้ฉันได้ยินอะไรได้ไหม แค่รู้ว่าวันนี้เธอคบใคร ใจฉันก็รับอะไรอีกไม่ไหว อยาก บอกว่าเธอนั้นมีอะไรกับเขา ยิ่งฟังแล้วมันก็ยิ่งเสียใจ ได้ไหม อย่าบอกอะไรที่ฉันไม่อยากได้ยิน
สรุปว่าเพลงนี้ต้องได้แล้วก็ยิ่งใกล้ยิ่งไกลยิ่งต้องได้ แล้วก็ 10 11 ต้องได้3เพลงเลยนะ3เพลงเพราะว่าเนื่องจากอะไรเพราะว่า อย่าเนี่ยคือเพลงที่พื้นฐานที่สุดของ RS หรือพูดจริงๆว่ามันเป็นเพลงที่ง่ายที่สุดแล้วของนักร้อง RS ถ้าเราร้องไม่ได้แสดงว่าเรายังไม่พร้อมเป็นนักร้อง RS นะอันนี้คือง่ายที่สุดแล้วอันนี้2ยิ่งใกล้ยิ่งไกลก็ยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็3 10 11 ก็ยากขึ้นมาอีกอันนี้ยาก 10 11 ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาเราน้อยเราต้องเร่งเลย3เพลงนี้ต้องจำให้ได้ไม่ใช่จำเนื้ออย่างเดียว คือหมายความว่า ยังไม่ถึงขนาดจำเนื้อก็ได้แต่ถ้าจำได้ยิ่งดีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปสมมติอย่างร้องท่อนฮุกเงี้ยร้องอย่างเงี้ยท่อนฮุกเราซ้อมไปสัก 4-5 เที่ยวเดี๋ยวท่อนฮุกก็ต้องจำได้แล้วใช่ปะล่ะสมมติเพลงจะจำที่ท่อนฮุกได้ก่อนท่อน1ท่อน2ไม่เป็นไรดูบนจอได้ค่อยๆค่อยๆมาแต่ว่าต้องซ้อมที่บ้านนะจ๊ะ คือพูดง่ายๆเลยอ่ะให้เราช่วยนึกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเจอครูซิมอ่ะที่ครูเป็นห่วงอ่ะ เพราะครูซิมไม่ใจดีครูซิมนี่แบบแรงเลยนะครูซิมด่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนึกว่าอย่าเนี่ยคือเพลงที่เป็นพื้นฐานหนึ่งง่ายที่สุดของ RS ของนักร้อง RS ที่จะร้องเพราะฉะนั้นถ้าเรายังร้องอย่ายังร้องไม่ดียังร้องไม่ได้มันก็ไม่เหมาะสมแล้วเพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องผ่านให้ได้ก่อนอย่าปุ๊บตามมาด้วยยิ่งใกล้ยิ่งไกลปุ๊บตามมาด้วย 10 11 แล้วก็ ถ้าใคร advance ไปอีก2เพลงได้ยิ่งดีนะจ๊ะไอเนี่ยหน้าไม่อายกับ เลื่อนเลือนแล้วเลือนจริงๆเวลาร้องต้องลดคีย์ทุกคนแหละเพราะว่าพี่แจ็คเขาสุดยอดเขาสูงมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเลื่อนเลือนมันสูง ก็ซ้อมมาซ้อมๆแบบให้จิตวิญญาณของนักร้องซึมเข้าไปในตัวเลยแล้วกันตอนนี้เรายังไม่ค่อยซึม จิตวิญญาณหมายความว่าไงหมายความว่า อยู่บ้านก็เปิดเข้าไปอัดเข้าไปกรอกใส่หูแล้วก็ร้องตามแล้วก็เวลาไปเที่ยวไหนก็ร้องคาราโอเกะไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนอะไรเงี้ยให้มันซ้ำๆให้มันอะไรเงี้ยได้โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูแค่นี้ก่อนขอให้โชคดีเจอกัน3เพลงนะ3เพลงนะกันบ้านคราวหน้ามาถึงร้องกับคาราโอเกะจบเพลงเลย3เพลง
ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวง Vamp นะครับแล้วก็วง Shuu ด้วยจากค่าย CHO Music and Entertainment นะครับยังไงพวกเราทั้ง 14 คนก็เป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักเรามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นและต่อไปนะครับอาจจะมีโชว์ด้านอื่นๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยครับยังไงก็ขอฝากด้วยละกันนะครับสำหรับ 14 คนนี้ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ต่างกับวันแรกมากเลยที่ทุกคนเนี่ยยืดไม่ได้ตึงกันหมดเลยนะคะ พอวันที่2ที่3เริ่มมาเนี่ยทุกคนแบบชิลพริ้วนะคะ ผ่อนคลายทุกคนนี่โอ้โหไปเต้นบัลเล่ต์ได้เลย ไปยิมนาสติกได้เลยนะคะ ตอนนี้